มาเป็นไปเฮิงได้แล้ววะ
นี่เนาะตกข่าวบอกว่า
เออ
เข้าไปอีกพี่น้องเลย เบิ่งบรรยากาศนำกันไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะ ยังบ่แล้วอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยผู้
มันระเบิดเต็มอยู่
โอ้บาด
เอา อ่านี่จริง
มีพา
เออ
ผูกคอผูกแขนนี่พี่น้อง
เลย
อยู่ใกล้เท่านี้
ฮะ
ฮะ
เอาจังว่าให้
บัวหมูบ่นี่อ๋อเด้อ
ขออนุญาตเด้อขออนุญาตเด้อ โดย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 
ขออนุญาตเด้อเนาะ
ไทยของเราเนาะ ภาพเอกราชพัฒนาถาวร แสงสวรรค์เขต ทองบ้านปะไลเนาะ
ให้บันทึกอยู่บ่นะ
ไปยังดูสู่ขอระหว่างบ่าวสาวเนาะ ซึ่ง ที่ครองเพณีเนาะ ที่เคย นับถือแต่โบราณกาลเนาะ อิงใส่กฎหมายว่าด้วยครอบครัว ฉบับปรับปรุงภาคที่สอง การหมาย
บรรยากาศนำกันพี่น้องเอ้ย
และการแต่งดอง และหมวดที่สองสบับเลขที่ศูนย์ห้าสพช ที่ สองพันแปดเนาะ อิงใส่การขอ บ่าวสาว ที่มีความมักฮักกัน วันที่แปดเดือนสิบเอ็ดสองพันสิบสามเวลาแปดโมง อยู่ที่เรือนของท่านเจิด หน่วยสามบ้านปะไลเมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขต ได้มีการสู่ขอบ่าวสาว เพื่อเอา กันเป็นผัวเมีย ตามฮีตคองประเพณีของลาวเฮาเนาะ ระหว่างนางเลิศอายุสามปีอาชีพเฮ็ดนา เนาะ เป็นบุตรของท้าวเสิร์ช อายุสี่สิบห้าปีอาชีพเฮ็ดนาและนางบอนอายุสี่สิบสามปีอาชีพ เฮ็ดนาเนาะ อยู่บ้านปะไลเมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ผู้มาฮ้องขอชื่อท้าวจิกแม่นบ่ท้าวจิก
แม่น
ท้าวจิกอายุสามสิบปีอาชีพเฮ็ดนา ซึ่งเป็น เป็นบุตรของท้าว
เนาะ
เนาะ
สามสิบโอ้
สามปี นา วัน
อ่ะ อันอันขอขออนุญาตคัดค้านนิดนึง
ขอขอคัดค้านนิดนึง
แก้ได้บ่อายุ อายุแก้ได้บ่
แก้ได้แล้ว
อายุ
โดยเช่าหกเช่าหกบ่แม่นสามสิบเด้อ
สิบหกปี
พอได้พอได้
ฮะ
อ๋อพ่อพ่อใส่
อันนี้ชื่อ
บ่จิตน่ะนะชื่อบ่จิต
บาจิตสามสิบสามสิบ
บ่เช่าหกเช่าหก
โต๊ะโต๊ะ
โอ้ย
ไว้ปัญญังบัตรนี่
สงสัยสงสัยจะเกิดมาเมียน้อย
เพิ่มเพิ่มอย่างอื่นใช่เพิ่มเงินเพิ่มคำเพิ่มอายุนี่บ่คักปานใดเนาะ
อ่า
เออ
แก่เนาะ
โดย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 
อาชีพเป็นนาเนาะชื่อท่าน พ้นเนาะอายุเจ็ดสิบสามปีอาชีพเป็นนาและนางอ่อนอายุห้าสิบปีอาชีพเป็นนาเนาะ อยู่บ้านโคกใน เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต โดยการเป็นประธานแม่นนายบ้านพร้อมด้วยเฒ่าแก่นายโฮม การจัดตั้งทุกภาคส่วนเนาะ เข้าร่วมเป็น สักขีพยาน เข้าร่วมเป็น สู่ขอคือดังนี้เนาะ มีพ่อมีแม่มีเฒ่าแก่นายโฮมเนาะ คนตกลงลงตา ทั้งสองกำสองฝ่าย เป็นหลักฐานเนาะ รายละเอียดดังนี้เนาะ ฝ่ายหญิงมีประกอบด้วยทานคำเนาะทานซอยและก็ทานสีทา สายประพันธ์เนาะเป็นนาวาวทานสีทาทาคำ และก็ทานซอยนี่ เป็นบุตรลุงเนาะแล้วก็ทานสีทานี่เป็นนาวาวเนาะ บาดนี้ทั้งฝ่าย ฝ่ายซ้ายเนาะพยานทางฝ่ายซ้ายนี่มีทานเป้ขอเชิญเอ่ยนามเนาะแล้วก็ทานทานตาลทานเป้ เนาะแล้วก็ทาน หยังนี่ทานลุงเป็นลุงเนาะ เออเป็นนาวาว แล้วก็เป็นนาวาวเพื่อนตัวต่อมานี่ทานตาลนี่ก็แม่นแล้วก็ทานลุงนี่ก็เป็นนาวาว สายบัวพันธุ์เนาะ แล้วก็ผ่านการปรึกษาหารือทั้งสองฝ่ายได้ตกลงเป็นเอกภาพเนาะดังนี้ ค่าสินสอด ทั้งหมด สี่สิบล้าน คำหนึ่งบาทหนึ่งสลึง งัว งัวสองโต ใส่ งัวสองโตเนาะ แล้วก็ งัวสองโตขึ้นความโตเท่านี่สามสิบล้าน เนาะ ขึ้นความโตเท่านี่สามสิบล้าน คำหนึ่งบาท
กองโคโล
นี่แหละใกล้ช่ำเราเตียงไง
แล้วก็มานี่ค่า ค่าดองที่ตั้งไว้ ค่ามัน ยังหมด
สิบล้าน สามสิบ
สิบล้านเนาะ
สิบล้าน
ลูกโต ล้านเนาะ ล้านจากแต่งน้องเนาะแต่งงานแหละ เนาะ แต่งงานนี่ มือแต่งงานเนาะอายิมีหมูหนึ่ง โต เด้อสำคัญเด้อ อายิมีหมูหนึ่งโต เนาะโอ้หนึ่งหน่วย หมักปัดหนึ่งสายห่อสองหน่วยข้าวสองพวง ไก่หกโตถ้วยแปดใบ แล้วก็กระโตกสองหน้า เออเดี๋ยว บานนี้เลยฝ่ายซ้ายเด้อเด้อมีชนะหนึ่ง แพ้หนึ่ง แล้วก็ไก่หนึ่งโต ขันห้าขันแปด เสือหนึ่งเสือเนาะ ใส่ให้เสือก่อน เสือน้องนี่แหละ
เดี๋ยวขอขออนุญาตขอขออนุญาตคัดหน่อยนึง อันกระตุกท้องหน้านี่เป็นไม่แน่ๆเลย
คือคือคือแบบใดที่
อ๋อ
<laughs> กระตุกช่องหน้า
อ่า
เนาะ
ฮะ มักมักมักปั้นนี่เป็นอะไรมักปั้นเนาะ
นี่ไว้เป็นหลักฐาน เนาะไล่ไล่ไล่ บ่าวสาว และก็นางเลิกเนาะเป็นบันทึกนี่ก็ทานสีเพิ่นเนาะ อันนี้พยานเนาะทางฝ่ายซ้ายเนาะ ทาน สีทน เป้เลยก็ ทานสีทนเก่าเนาะทางฝ่ายซ้ายฝ่ายยิงเนาะ ก็มีทานสีสุขทานเวียงทานคำ สาเนาะ หมดเลย บานนี้เด้อมันมีหมายเหตุนี่เนาะ เงินคงหักบางลำเนาะคงหักบางหน่วยตอนมือตกมือแตกนี่เขาไม้หนึ่งล้าน แต่มือแตกมือได้แต่ก็ขอได้ ติดตามคงหักบางลำ ติดตามใส่หนึ่งล้าน เห็นว่าและเงินที่ที ของเจ้าโคตรลงตาแปดแสน มือแตก
มือแตงนั่น รวมๆเป็นล้านแปด
ล้านแปด ว่าเขียนหมายไว้
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าติดคอกันลดลงได้เท่าไหร่จังว่ากัน
แต่ตัวที่ขอบ่ได้
ตัวที่ที่นี่คือแปดแสนบ่
จ้าจ้า
ตัวหนึ่งล้านเนี่ยอาจจะ ลดกัน
เนาะตัวแล้ว
เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
อ่า เสร็จสิ้นแล้วก็เอาไม้มาบาทเนาะ
เก็บกู้เก็บกู้ระเบิดนะ
เก็บกู้มาแล้วบาทเนี่ย
เก็บมาพุ่นแต่ละหน่วย
ใน
ยังอีก
เอ้า <laughs> หลายให้เหรอ
ยังของมาเตียง
เนาะ
โอ้มาบริเบิดได้มาเบิดคอเจ้าดิพ่อเงียงเรื่อง
นักไม่บ่
หนักไหม
กองกองกองยังนักไม่
เออบัดแตงนี่เจ้ารอดไผเป็นเพราะว่าน่ะบัดแตงนี่
เออ อ่าเตรียมรถดิ
เออ
เตรียมรถบ่ทอดมือนะ
ผู้ใดสิอ่านใบน้ำตาลน่ะเตรียมรถมือแตงนี่
อ่าโอ้ประทับตาเลยพี่น้องเลยตึบตับตึบตับเลย
เออ
โอ้คักอยู่เด้เนาะพี่น้อง
อ๋อ
เนาะ
เอ้ยเข้าเฮือนไปเฒ่าแล้วหลายแท้
อ่า
เออ
บ่มีบ่หากับพี่แบ่งเอานี่แหละ
อ่าอ่าอ่า
เนาะโอ้
อ่าเงินขรอกขรองบ่พอก็ลอยนี่ได้ไปขายจักชอกจักใดตื้มกัน
อ่าบ่ได้เติมบ่ได้เติมกัน บ่เตียงกันเลยเนาะเจ้ากัน
เอ้ย
เนาะเนาะ
พี่น้องเอ้ย
มาแล้วบาทนี่พวก
เรียบร้อยเนาะ
สบาย
อืม
เนาะมาเบิ่งดูฮะมาเบิ่งเป็นจังไดเนาะเอามาให้
อ่าให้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 พ่อมานั่นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นจับก่อนถ่ายรูปบัตรนึง
อ่า
เออจับก่อนจับก่อนเนาะ บ่จิต
ได้เนาะ
เป็นจังไดบาทนี่
เอาบ่ บ่ได้แล้วบ่ได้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 ถ่ายบ่ได้ถ่ายก็ได้
อ่าเริ่มทายเนาะ
อ่า
เลย
ใกล้กันบ่
อ่า
เราก็ได้
การพยานเนาะพี่น้อง
แม่นนี่เราไปสำคัญได้นี่
ทางทำงาน สำคัญเลยพี่น้องเนาะ
โอ้ย
เป็นผัวเมียกันเรียบร้อย
คุณเจ้าบ่แม่นผู้อื่นเด้อบัดนี้เด้อ
อ่า
บ่แม่นผู้ว่าผู้ชาวกันได้ได เออ
โอ้ยเราเป็นแต่หึงแล้วล่ะวะเจ้าหาก็ฮู้บ่ล่ะวะ
แม่เนาะบ่ข่าวบ่ว่า
เออ เออ อ่า
โอ้โอ้โอ้มามา
เรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้องเนาะ อืมทางนี้ก็ ซุ่มแซวอยู่เนาะ
แต่ว่าแต่ว่าใบใบตัวนี้นี่ยังสิได้เปลี่ยนอยู่เปลี่ยน ว่า รถก็ค่อยมาได้นี่ตามเนาะ เขายางมาเลยเดี๋ยวนี้ ว้าวว้าว ไผ่เนาะ
เนี่ยพี่น้องเนาะ จุ่มเลยจุ่มเลยเนาะ
เออ
หมอสูตรบ่
มาแล้ว
ได้ได้
แกตะโลบ้านบ้านแล้ว
เอ้า
ฮะ
ทั้งเป็นเคยทั้งเป็นหมอสูตรเลย
น้ำกันเลยบ่
โอ้
อ่า
การจะเป็นเคยต้องอยู่ในวัดก่อน
โอ
อ่า
้
อ่าอ่าอ่าเจ้าเจ้าเจ้า
เอาบาดนี้ เข้าวิธี
เข้าพิธีก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ
วางไว้นี่ก็ได้วาง เฮิงขออนุญาตเด้อเฮิงเติบบ่
เบิ่งมาไหน
บ่โดนได้ปากเจ้านะ ใช่นี่บ่
เราก็ไปได้ในเราก็
เรียกบ่ได้เมื่อดอกมื้อนี้เบิ่งคักแล้ว
บ่ค่อยมี
อ่า
แต่ข้าวคนไปเรียนอยู่เวียงจันทน์นี่
อ่า
อ่า
บ่ค่อยมีดอกแนวนี้โทรศัพท์ยังบ่มี
บ่ค่อยมี
โดย
บ้านยกนี้สมัยนี้
อ่า
อันนั้นมันเป็นไม้เลยมันใกล้ไม้ครับเอาไว้ใส่ก็ได้มันใกล้ใกล้
จับ
ไว้ไว้นี่ก็ได้
นิดนิดนิดเจ็บแค่ไหนก็
นี่ครับนี่ครับ
ขอขอขอ
แขนน้อยก่อน
เอาดิ
ไปเกี่ยวไม่อีกไม่บ่
เบิดระบ่ไม้นั่น
เราเป็นยัง
เป็นอาจารย์อาจารย์หมอสูตร
อาจารย์สูตรบ่
อาจารย์หมอสูตรไปเกี่ยวไม้มาใช้เย็นบริเวณ
เดี๋ยวเย็นนี้อยู่วะ ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
ตายแล้วเราเป็นนักไม้
มาบ่เบิดซื่อๆเด้นี่
โอ้มานั่งพี่บ่
หันหน้า
นี่พี่น้องเห็นนะทั้งหัวเด้อหัวเด้อ
เลยเนี่ยทุกปงเลย
นี่เป็น สูตรขวัญพี่น้องเห็นเนาะ สู่ขอแล้วก็สูตร ผูกแขนน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย
เอา เซเว่นน่ะ
เป็นเอกลักษณ์
ได้เทียนเลย เทียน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 
เก็บข้อมูลนะเลย
ข้อมูลระดับนี้ น้องอยากเยอะ
โอ้รอเลย ตอนนั้นเนาะก็โคม ตอนนั้นใช่ไหมโอเคตอนนั้นพิษนุ พิษเนี่ยก็ ก่อนกูจะจอดรถลูกโอ้ย แรง ตอนนั้นว่าไอ้ตะวันโอ้เด็กอยู่รอบ่อยเป็นยังไงเป็นเป็น คือก็คือลูก อายุ ต้อง เรารัก ใจเจ็ด ลุด ลงบอกจะลงเลย เอาไปที่ ก็ดอดก็ตามเลยก็เดี๋ยว
มา ให้หลักมา
ไปไหนจะบอก
หลักมาบุญ ที่สี มือนี้เป็นมือดีเป็นวันดีก็คือว่ามาให้ว่าเป็นงานน้อยใหญ่ต่อพอแม่พ่อแม่งามทุก สวยงามตกแต่งมีผู้แก่งาน มีเงื่อนซ่านให้ได้อยู่จากใจใหม่เป็นละไม่ละครงามอ่อนและนามีสาวคนที่บาลคนนอน คนอ่อนเลือหลางามหน้าผากตาที่งามอ่อนงามทั้งนอน สมมีคุณตาคุณใจคุณตาไทยกวาดเย็น มาแต่แทนสมบูรณ์งามทั้งผู้ชายยิ่งงามชายหญิงมาเอกงามยิ่งแบบทั้งสอง มาที่รองที่เขาพี่น้องเราทั้งสองทางทั้งเท้าหน้าเท้าเจ้าบ่าวปัดนี้ที่แม่เขาใหม่กับแม่ทั้งสองคนแจงผ้า เอามาไว้ที่ทั้งผาชาวไทยมาไว้ผู้แขนแจงทำแขนลูกหลานทั้งเท้าเจ้า
ไปเจอมา
เบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นจึงให้โอกาสให้ผู้ข้ามาเป็นทางหาเอาความดีความงามมาเห็นพ่อเห็นขวัญ
อืม <clears throat> กำลังสูตรกำลังสูตรพี่น้องเอ้ย
พระอาทิตย์ที่ใหญ่เข้าสู่ราศีเป็นมื้อดีเดือนสิบสอง เฮมสิบเอ็ดค่ำเด้อ เฮมสิบเอ็ดค่ำวันวันพุธ วันพุธ
ห่วยหมอสูตรคือจะลืมแต่ยังบัดนี้
พี่น้องบอกมาพบกินว่าพระพุทธเสียงเห็นเป็นเรา
จังหวะนี้เลยก็
ร้อน
อาจารย์นี่
สองงามงอนจึงได้สูจึงได้ดินยังหนอจึงได้ร้อนยังหอว่ามาเด้อคนเด้
อาจารย์ตกน้ำเลยยังเลย ใช่ไหม แฮมชีวิตทำบอก
เด้
อ
อเด้อ
ป้าคนตั้งจงจันทันหมากมีมากพร้อมเสือไหลจะป้ามือ
คือว่าผูกแขนนะลูกแน่
พร้อมนุ่งลามกมาก
แม่
หมูกระพร้อมนุ่งมันนุ่งป้า
แขน ผูกแขนลูกแน่
ให้ไม่ดอกให้ไม่ดอกเลย ตกแต่งให้ตกแต่งเกียนมือยังสับหมอลำมันมีมีสุเบื้องมาพร้อม พ่อกับแม่แจงให้แล้วผู้เจ้าจะผู้เป็นเมียก็จะแกงก็บอกผู้โตผู้แกงคนเว้าขั้นไปให้ไกลหน้าขั้นไปหน้ามีสาวเห็นผู้บ่าวอย่าแซงเล่นเห็นผู้สาวอย่าแซงเล่นมีเสียงแก้นอย่าไปป้อนอย่าไปหยอดอย่าเช็ดของอย่าจองหองใส่ปูใส่ยาอย่าไปด่าน้องทั้งผัว ขั้นเพิ่นอื่นจังคานขั้นเพิ่นว่านจังคอยให้ไปคอยมาคอยเห็นโคกเห็นเมืองอย่ามามั่วซื้อราเก็บโบกงามเป็นโกดหาพื้นหาตอง อย่าจองหองใส่ปูใส่ยาอย่าไปด่าพี่น้องทั้งผัวบัดนี้นักบุรุษคนที่สูตรคาถาให้พวกเจ้าเด้อยัตถาวาริวะโภโคโรสภาพารังนาทิยติวะโมหะมุมาให้หลังมาบุญถึง หลังมาบุญถึงเทียบภาพอาภาพงามแต่เทวดาเอ็นดูลงยืนหน้าก็ต้องอื่นคืนมีเงียบเอียงขัวงามก็ตนพระขัวสาสวยสะอาดให้แก่แกงโลนาพร้อมเต้าเจ้าเดินให้เจ้างามเกินเกินกว่าฝูงกว่าหมู่แม่นว่าเจ้าสิอยู่ห้อยสั่นพันปีขอให้เจ้ามีผู้ดีทั้งใสทั้งสอง ไปทางไหนไกลคือในทองคือวาดบาตาคันที่ปรารถนาใดก็ให้ได้สมดังมนึกนึกตึกตองหาแนวใดนึกเอาในใจเจ้าให้มีอายุวันนาสุขาภระอภรสิประการคืออายุวันนาสุขาภระเอาให้มีอายุมันยืนร่ำรวยร่ำรวยมั่งคั่ง
สา
สาธุ
ก็ถ้าแต่งมันจิไปหลายกว่านี้เลยมันนี่เอาสำนีเนาะ
ลายรุดๆเนาะ
สำนีเนาะ
เออจนง่วง
อันนี้เขาห้องว่า จื้อเมียนทำนองศิลป์
อันนี้อุ่นเครื่องใช่บ่นี่
อาจารย์ อุ่นเครื่อง
อ๋อโธ่
อันนี้อาจารย์ทำนองศิลป์
โดย
แต่มือเท่ซ้ำไหน
แต่มือเท่นี่รุ่น
มือเทศจะกว่านี้
รุ่นเงานอนนู่นนะเนาะ
โนโนนกว่านี้
อ๋อ
<laughs>
จะได้หาเตรียมกินกาแฟมันก็เด้อจะโชว์จังได
พอดอกเด้อพอดอกเด้อคอยพอแล้วคน
เออมาผูกแขนให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ไปเนาะ หยอกหยอกเลย
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยก็คือสิประมาณนี้เนาะ อ่าเข้าไป อ่าผูกคอต่อแขนให้ทั้ง พ่อจิตกับ อันนั้นเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เมียเพิ่นก่อน
แต่งจานเนี่ยเว้ย โอ้ย
พี่น้องเนาะ
พวกแล้วกันพวกแล้วใครมีเครือพวก
อ่า
เอาผูกแล้วก็ยาแล้วผูก เออพวกแคมพามเลย ผูกนึงน่ะนะจะผูก
นี่ผูกแขนเนาะพี่น้องเอ้ย เข้าไปผูกแขนทั้งบ่จิตกับภรรยาก่อนพี่น้องเนาะ
เพราะว่างานใหญ่ พี่น้องเอ้ย
ถ้ามือผูกแขนแห้งแห้งกว่านี้เนาะ
แม่นเพิ่นว่าถ้าว่าเป็นงานใหญ่นี่ระดับเทพพรชัยมาลงเพิ่นว่า
เออ โอ้เทพพรชัยผู้
โอ้ยพูดแล้วเนาะ
อ๋อเด้อ เทพพรชัยบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เห็นบ่เผยเป็นความทุกข์บ่ยอมเนาะ บ่ยอม แต่งให้ยอม
ยังไงบ่ยังน่ะข้อยคือพูดบ่เข้าใจเลย
อ๋อ
<laughs> มื้อนี้เพิ่นเลิกได้แล้ววะแต่คืนนี่เนาะ
บ่
ไปพี่น้องเลยเนาะ ใช้ผายเพิ่นยังอยู่บ่เนาะ อ่าพี่น้องเลย ยังอยู่บ่เอามาเอามาอีกเชนนึง โอเคหาได้ได้สองแล้วชามมันเอาไว้เชนนึงนะเดี๋ยวไว้เพิ่น ออกเชนนึงเออ อ่าโอเคถือว่าผูกแขนเพิ่นเรียบร้อยพี่น้องเนาะ นี่เป็น ผูกแขนน้อยพี่น้องเลยถ้าเป็นมือเต็งแห้งบ่เอาได้พี่น้องเนาะ อ่า อ่าพี่น้องเนาะ ถือว่าคึกคืนดีพี่น้องเลย แล้วก็ พี่น้องเนาะทางทีมงานเฮา แค่เอาลูกหลานเนาะพี่น้องเนาะทั้งผู้ตาผู้ใหญ่เพิ่นทั้งพ่อทั้งแม่ อ้าว ทั้ง <laughs> ประตูนว่าหูเนาะทั้งหมอสูตรก็ผูกยี่หูแล้วน่ะ <laughs> เอกลักษณ์ว่ อ่าพี่น้องเนาะเอาโอเคจะประมาณนี้พี่น้องเนาะก็จะได้ขอตัว จบคลิปแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นก็จะได้ อ่ารับประทานอาหารพี่น้องเนาะกินข้าวกินน้ำพี่น้องเลย โดย พี่น้องเนาะ นอกพี่พี่น้องข้างนอกพี่ก็เต็มอยู่พี่น้องเนาะโอ้ อ่ะโอเคพี่น้องเนาะก็ถือว่า อ่า เรียบร้อยพี่น้องเนาะอ่าพิธีสู่คอน สู่ขอเมียพี่น้องเนาะให้ครับหมอจิตเพิ่นพี่น้องเนาะก็ได้อ่าผูกคอต่อแขนผูกแขนน้อยไว้ก่อนพี่น้องเนาะอ่ามีพ่อมื้อใดก็จะได้ อ่าจัดงานแต่งพี่น้องเนาะก็ถือว่า อ่าบรรยากาศก็จบงามพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะถือว่าจะได้รับประทานอาหารนะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ได้คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่าทั้งสองก้ำสองพายเพิ่นก็อ่าตกลงปลงใจกันเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะก็ถือว่า ถ้ารอบมื้อแต่งเนาะ สิมีงานใหญ่กว่านี้พี่น้องเนาะพี่น้องเนาะอ่าผู้คนก็สิหลายพี่น้องเนาะโดยก็ถือว่างานอ่าสู่ขอ อ่าสามีนา ก็ถือว่าได้จบอ่าเพียงเท่านี้พี่น้องเนาะก็จะได้ลาพี่ลาน้องไปซะก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าคึกคืนดีพี่น้องเนาะ อ่าทางดีใจนำบ่จิตเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าสิมี อ่า ภรรยาหรือว่าเมียเนาะเป็นของตัวเองพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็เอาเมื่ออยู่เฮือนพุ่นแหละพี่น้องเนาะบ่ได้มาอ่าบ่ได้เป็นเคยสู้พี่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือขอเมียเมื่อเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยอาจังไดเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยอาบ่าวเผยมาฮอดนี้ก็สิได้ขอตัวอ่าจบคลิปไปเพียงเท่านี้ซะก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะโดยไปพบพ้อกันคลิปมาคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ทั้งบ่าวเผยขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย